คนแก่ๆทำไมถึงเป็นเบาหวานกันเยอะนะครับ วันนี้ลองมาฟังดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเซลล์ก็มีความเสื่อมนะครับ ไปทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาต่างๆนะครับ คอลลาเจนอะไรก็จะหย่อนคล้อยไปหมดนะครับ จริงๆแล้วเซลล์ตับอ่อนก็เสื่อมได้เหมือนกันครับ เวลาทำงานมานานๆนะครับ อายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ในการที่จะผลิตอินซูลินขึ้นมาเพื่อจัดการกับระดับน้ำตาลในกระแสเลือดครับ เวลาเรากินข้าวเข้าไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล ยิ่งกินมากก็จะต้องใช้อินซูลินมากนะครับ บางคนใช้หมดตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆนะครับ ตอนแก่ก็เลยไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าเป็นภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะโรคเบาหวานได้นะครับ ส่วนเวลาเกิดโรคเบาหวานนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยในบางครั้งก็จะไม่ได้มาด้วยประวัติที่ชัดเจนนะครับ แต่ส่วนมากก็อาจจะมี1ก็คือน้ำหนักลดมากจนเกินไป เพราะอะไร เพราะร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลมาใช้ได้ ก็จะมีการดึงไขมันนะครับมาใช้ บางทีน้ำหนักตัวก็ลดลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันที่2ก็อาจจะมีเรื่องการปัสสาวะบ่อยนะครับ แล้วก็การหิวน้ำบ่อยนะครับ ก็จะเป็นอาการอย่างหนึ่งของน้ำตาลในเลือดสูงครับ อาการอีกอย่างหนึ่งก็คือแผลหายช้านะครับ บางคนก็อาจจะมาด้วยเรื่องผิวหนังเนี่ยไม่ดีนะครับ เป็นแผลเป็นไปไหนหาย ผิวหนังดำคล้ำ เพราะว่าบางทีเส้นเลือดส่วนปลายเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เกิดจากน้ำตาลสูง แล้วก็เกิดการอักเสบเลือดไปไหลเวียนไปเลี้ยงไม่ค่อยดีนะครับ เช่นพวกตามข้อเท้าต่างๆ หรือบางคนชานะครับ เป็นแผลแล้วก็ไม่รู้สึกนะครับ เลือดไปเลี้ยงไม่ดีก็จะหายช้า เกิดการติดเชื้อได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเท้าเบาหวานนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ เช่นอาจจะเป็นเส้นเลือดสมองนะครับ อุดตันหรือว่าตีบตันนะครับ เส้นเลือดหัวใจนะครับ เกี่ยวกับโรคไตต่างๆ ดังนั้นเนี่ยในการคุมระดับน้ำตาลให้ดีก็จะเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ ก็มี2อย่างใช้ยานะครับ ยากินก็มียาฉีดก็มีนะครับ แล้วก็การคุมอาหารนะครับ แต่การคุมอาหารในผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าอาหารประเภทไหนที่มีน้ำตาลสูง คงจะทราบใช่ไหมครับ ผู้สูงอายุเนี่ยชอบมากกับผลไม้นะครับ ผลไม้ที่หวานฉ่ำๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับ มังคุด ทุเรียนเนี่ยตัวดีเลยนะครับ น้ำตาลขึ้นเยอะครับ มีเงาะนะครับ มีผลไม้ตามหน้าต่างๆ แล้วก็ตามเทศกาลที่ลูกหลานพามาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกขนมหวานนะครับ ที่เป็น ขนมหวานไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำกะทิหรือว่าขนมไทยต่างๆ ก็จะหวานมากเช่นกันนะครับ อันที่3ก็คือจะเป็นข้าวครับ คนไทยเนี่ยจะติดข้าวมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวหรือข้าวกล้องนะครับ แต่ข้าวกล้องจะดีกว่านิดนึงในการที่จะค่อยๆเพิ่มระดับน้ำตาล ถ้าข้าวขาวกินเข้าไปแล้วน้ำตาลจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากทันทีนะครับ อันที่4ก็จะเป็นน้ำหวานต่างๆนะครับ บางคนติดชาเย็น กาแฟเย็นนะครับ ติดโอเลี้ยงต่างๆ พวกนี้น้ำตาลเยอะมากเลยครับ ก็จะต้องคุมอาหารด้วยนะครับ ถ้าคุมน้ำตาลได้ดีนะครับ ไตหัวใจ สมองต่างๆ ก็จะเสื่อมช้าลงนะครับ โอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนก็น้อยนะครับ อายุก็จะยืนยาวขึ้นนะครับ ใครมีข้อคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับภาวะโรคในผู้สูงอายุนะครับ เช่นโรคเบาหวานความดันไขมันนะครับ ที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดคำถามโดนใจนะครับ หมอกฤษดานะครับ ซึ่งเป็นหมอประจำคลินิกผู้สูงอายุ ก็จะมาช่วยตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็สามารถ walk in เข้ามาได้นะครับวันพุธนะครับ หรือจะทำนัดไว้ก่อนก็ได้ครับ และใครที่เจอคลิปนี้นะครับ ก็สามารถจะ inbox นะครับ มาทำนัดไว้ก่อนได้นะครับ ที่คลินิกผู้สูงอายุนะครับ ของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี แต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลอบจนะครับ ข้างวัดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็สามารถที่จะมาเจาะเลือดมาตรวจหาโรคต่างๆได้นะครับ มาตรวจคัดกรองทำแบบคัดกรองสมองมาประเมินโรคในผู้สูงอายุนะครับ มีการเจาะเลือด มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้นะครับ มีการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ มีทั้งรักษาป้องกันแล้วก็การให้คำแนะนำต่างๆ อย่างดีเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะมาใช้บริการคลินิกผู้สูงอายุ โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี หรือคลินิกสูงวัยสุขภาพดีได้ครับ แล้วก็สามารถติดตามนะครับ TikTok นะครับ เพื่อนวัยเก๋าได้นะครับ เรามีทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลนะครับ ในการตอบคำถามแล้วก็ให้ความรู้นะครับ เพื่อผู้สูงอายุจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวครับ